สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง SasirinSu ยะสืบ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหกเก้าสี่ ถนนไทยรามัน แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ประกอบอาชีพ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เหตุผลที่มาเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะคะ เนื่องด้วยดิฉันมีโอกาสเข้ามาทำงานในโรงเรียน ได้มาสัมผัสบรรยากาศการเรียนการสอน และมีโอกาสได้เห็นการสอนของอาจารย์ท่านหนึ่ง รู้สึกประทับใจแล้วก็สังเกตเห็นเด็กๆ รู้สึกมีความสุขสนุกสนานในการเรียน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสเป็นครู เราอยากเป็นครูแบบนั้น และที่สำคัญนะคะ ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียน ให้ทั้งความรู้ คำปรึกษา ให้ทั้งความรัก ความเมตตา คำแนะนำ โดยถือว่าครูมีส่วนร่วมในการรักษารากฐานการศึกษา และบำรุงรักษารากฐานของสังคมให้เป็นคนดีมีคุณภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าดิฉันจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียน แก่โรงเรียน และอีกทั้งพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ กราบขอบพระคุณค่ะ